สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้เราจะมาทำ Pick a Deck กันอีกครั้งหนึ่งนะในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงที่เราไม่ได้คุยกันนะคะ เราไปดูสถานการณ์ช่วงนี้ที่ทั้งคู่ไม่ได้คุยกัน มีการนิ่งเงียบใส่กัน หรือว่ามีการโกรธกันงอนกัน หรือว่าทะเลาะกันอยู่ก็เลยไม่ได้พูดคุยนั่นเองนะเราจะไปดูสถานการณ์ความรักนะไปดูตัวตนของเขาความรู้สึกนึกคิด เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงอยากจะบอกอะไรแล้วเขาจะทำอะไร และตัวเรานะคะควรจะทำยังไงนั่นเองนะคะ มี 3 deck ไพ่ในวันนี้ให้เลือกนะคะ deck ที่ 1 จะเป็น สำหรับสีเทานี้นะคะก็คือ Shadowscape นะคะ หมายเลข 11หมายเลข 12 นะคะเป็น Witches และหมายเลข 13 Spiral นะคะสีฟ้านั่นเอง เอาล่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ที่เรามีเซนส์ว่ากองนี้นะเป็นเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามากที่สุดนั่นเอง เอาละเมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกัน สำหรับ deck แรก นะคะเป็นไพ่หมายเลข 11 นั่นเอง มีใครเลือกสำหรับนี้บ้างหรือเปล่าคะหมายเลข 11 นะ ไปดูสถานการณ์ความรักในครั้งนี้กันก่อนดีกว่า สถานการณ์ความรักครั้งนี้เป็นยังไงมายังไงบ้าง นะคะ มี The Hangman นะคะ ตอนนี้เงียบนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเลยนะคะ เงียบนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไร อย่างมากก็ ส่องอยู่นะคะ สอดส่อง ดูกันและกันอยู่นะ แล้วก็ มีความคิดพิจารณาไตร่ตรองนะคะ หาวิธีการนะคะ หาวิธีการที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากจะที่จะกลับมาเป็นครอบเป็นครัว อยากที่จะกลับมาคืนดีนะคะ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Tower เพราะว่าความรักครั้งนี้มันไม่ใช่แค่นิ่งเงียบก่อนหน้านี้มันไม่ใช่จู่ๆเงียบไปธรรมดานะคะ มันเหมือนกับเกิดเหตุการณ์พังมาก่อนนะคะ The Tower เหตุการณ์ที่อาจจะไม่ได้ รับมือไว้ล่วงหน้าจู่ๆก็เกิด กระทันหันไม่ทันตั้งตัวอาจจะทะเลาะกันนะคะโวยวายหรือว่า ได้พบเจอกับอะไรบางอย่าง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่มันค่อนข้าง เรียกว่าอะไรล่ะ ช็อกไปนะคะ เหมือนกันนะ Tower เป็นอะไรที่ตึกถล่มลงมานั่นเอง Queen of Swords ก็เลยเป็นลักษณะที่ มีการใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันด้วยนะคะ มีการ ใช้คำพูดที่อาจจะรุนแรง ทะเลาะถกเถียงอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นการ เฉยชาตัดความสัมพันธ์ไปเลยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยอยู่ในโหมดที่ นิ่งเงียบนั่นเองนะคะ Nine of Wands เพราะว่าบางทีเป็นเรื่องราวของเนี่ยแหละการสร้างกำแพงใส่กันนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะด้วย สาเหตุมาจากการความเหนื่อยก็ได้นะคะเหนื่อยกับความหึงหวงนะแล้วก็ความหวาดระแวงความวิตกกังวลความกลัวก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกหมายเลข11ได้เหมือนกันที่ลองไปดูตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นยังไงในช่วงนี้ พลังงานของเขานะ พลังงานของเขาในช่วงนี้ finding the key lack of sleep นะคะแล้วก็ trust your gut เขาเหมือนกับถึงกับนอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะเครียดมากๆกับ เหตุการณ์การนิ่งเงียบในครั้งนี้พยายามหาหนทางอยู่นะคะพยายามหาหนทางหาวิธีแก้ไข นะแล้วก็อยากที่จะ พบนะคะ เรียกว่าทางออกที่จะได้กลับมาคืนดีได้กลับมาพูดคุยนั่นเองนะคะเพราะตอนนี้เขาเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะเชื่อในเซนส์ว่าคุณกับเขานะคะ สามารถยังไปกันต่อได้หรือสามารถเป็นคู่ที่ดีต่อกันได้นั่นเองนะคะ ลองไปดูความรู้สึกนึกคิดของเขาเพิ่มเติมนะคะ Ten of Swords เสียใจเสียใจมากๆเจ็บปวดมากๆกับเรื่องราวการทะเลาะ เบาะแว้งการนิ่งเงียบในครั้งนี้นะคะ The Star แล้วก็ Two of Wands พยายามที่จะ ยืนอยู่ให้ได้นะคะยืนอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง นะโดยการที่อาจจะเรียกว่าหันไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็แบบพยายามที่จะกลบเกลื่อนนะคะที่จะแบบทั้งๆที่ตัวเองเครียดมากนอนไม่หลับกับความรักแต่ก็โอเค พยายามยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็หันไปโฟกัสกับเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะแล้วก็ Two of Wands คือ พยายามที่จะแบบว่า มีอะไรทำเป็นแบบทางเลือกขึ้นมานั่นเองนะคะอาจจะเลือกในเรื่องของงานอดิเรกเพิ่มเติมหรือว่า หางานทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ ทั้งที่ก็มีในเรื่องของเซนส์แหละนะคะบอกว่าคุณเนี่ย คือโลกของเขาคุณนั้นคือสิ่งที่เขาเลือกแล้วนั่นเอง ที่ลองไปดูนะคะว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร ข้อความตอนนี้นะคะ I can't think of right word to say บางทีการนิ่งเงียบเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่า จะหาคำพูดอะไรนะคะที่จะมาพูดกับคุณดีนะคะคิดหาคำที่ดีๆคำที่มันโอเคที่สุดอะคิดไม่ออกว่าควรจะพูดยังไงดีเริ่มยังไงดีกับในเรื่องราวของความเงียบในครั้งนี้นะคะ I really want to contact you but I don't think I should อยากที่จะติดต่อมามากๆเลยนะคะนี่ไงนะคะคิดมากนอนไม่หลับนะคะแต่ว่า คิดไปคิดมาบอกว่า ยังไม่ควรติดต่อดีกว่านะคะยังไม่ควรติดต่ออาจจะติดว่า ติดต่อไปแล้วมันจะโอเคหรือเปล่า แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม I just feel so unclear so I don't know what to do ส่วนใหญ่ก็คิดวนเวียนนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ รู้สึกว่ามันคลุมเครือไม่โปร่งนะ แล้วก็เลย หาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จริงๆว่าจะทำหรือจะพูดยังไงให้มันดีให้มันเข้าท่าหรือให้มันถูกใจอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า แล้วในส่วนตรงเนี้ย นะ ตัวเราเนี่ยนะคะ ควรจะ ทำยังไง ดี หรือว่าควรจะคิด หรือว่าควรจะวางตัวยังไงดีนะ สำหรับเรื่องราวในความรักครั้งนี้นะคะ Deception Past life relationship แล้วก็ new love นะคะสำหรับในส่วนของตัวคุณเนี่ย คิดว่าคุณค่อนข้างที่จะอาจจะ เหมือนมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังนะคะ หรือว่าเป็นการที่เขาพูดอะไรไม่จริง หรือว่าทำอะไรลับหลังอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แต่คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้หรอกนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นในเรื่องของคนที่ เคยผูกพันกันมานะคะ เคยผูกพันกันมา หรือว่าเป็นเรื่องราวในอดีตชาติก็แล้วแต่ ในตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะเริ่มต้นนะคะ อะไรใหม่ๆมากกว่านะคะ คุณอาจจะเรียกว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นกับคนเดิมเนี่ย คุณอยากให้ความรักครั้งใหม่อ่ะมันเป็นไปในทิศทางใหม่ๆ ไม่อยากที่จะให้มันมาซ้ำเดิม หรือว่าจบแบบเดิมอะไรที่มันดูเป็นความทุกข์เศร้านะคะ หรือว่าอะไรที่มันแบบเหมือนที่มันพังลงไปตรงนั้นน่ะนะคะ ถ้าเป็นไปได้คุณอาจจะอยากหนึ่งอยากจะกอบกู้ขึ้นมาใหม่ นะคะ คุณสามารถทำได้นะคะสำหรับความรักครั้งนี้ แต่ว่าให้มันเป็นไปในทิศทางใหม่ไปเลยนะคะ ก็คือนั่นก็คืออาจจะต้อง ลืมสิ่งเก่าๆนะคะ ให้อภัยกับสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ อาจจะ หันมาทบทวนนะคะ ทบทวนดูข้อดีข้อเสียนะคะ โดยที่ไม่ไปมุ่งโฟกัสที่ว่าใครถูกใครผิดมากเกินไปนะคะ คุณสามารถที่จะช่วงนี้เป็นเรื่องของการที่อาจจะพักฟื้นกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วก็ อาจจะเรียกได้ว่า ลองใช้เวลานะคะ อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะไพ่บอกใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพัก แล้วก็เมื่อคิดทบทวนได้แล้วเนี่ย ลองหาทางออกโดยการพูดคุยกันนะคะ Three of Pentacles นะ ลองหาทางที่จะ กลับมาพูดคุยหาข้อตกลงตรงนี้ได้นะคะ คุณสามารถที่จะ เรียกว่าทำได้นะคะ เหมือนคุณรู้วิธีนะ คุณรู้วิธีการในการที่ว่าโอเคหาทางออกยังไงนะคะ อันนี้ก็ต้องมาจากการที่คุณอาจจะค่อยๆคิดตรงนี้ไปนะคะ แล้วมันจะพบเจอทางออกตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ กับความรักดีๆ ในครั้งนี้นะคะ รักครั้งเดิมนี้ได้ หรือคุณอาจจะเรียกว่าถ้ามันพังแบบไม่เหลือสภาพแล้วนะ จาก The Tower เมื่อกี้ คุณอาจจะแบบว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเองก็ได้ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆก็ได้นั่นเอง โอเค นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของหมายเลข 11 นะคะ ความ รู้สึก ของเขาที่ เงียบหายไปนั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูในส่วนของ เด็กถัดไปกันบ้างนะคะ เด็กถัดไปก็คือหมายเลข 12 เด็กถัดไปนี่นะคะที่เราใช้ นะคะ หมายเลข 12 นะคะ เราจะไปดู สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ย ของคนที่เลือกหมายเลข 12 สถานการณ์ความรัก The Lovers เป็นเรื่องราวของความรักที่ ดูเหมือนจะเป็นความรักที่อาจจะเป็นในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกเป็น choice นะคะ หรือว่าเป็นความรักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นแล้วมันต้องมีการ เลือกระหว่างทางใดทางหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีการดีลเกี่ยวข้องกับคนที่อาจจะมีในเรื่องของ commitment การผูกมัดพันธะสัญญาอะไรอยู่ก่อนแล้วนะคะ แล้วเขาจะต้องมีการเลือกหรือแม้แต่ตัวคุณเองที่อาจจะเป็นคนที่มี ข้อผูกมัดหรือจะพูดง่ายๆว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การมีครอบครัวนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือว่าทั้งสองฝ่ายก็ตาม แล้วก็มันก็ต้องเป็นในเรื่องของรักทางเลือกนะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบว่า เกิดเหตุการณ์ที่ล่าสุดนะคะ ก่อนที่จะมีการนิ่งเงียบกันไป ก็อาจจะมีในเรื่องของ การมีความรู้สึกว่า ห่างหายนะคะ การรู้สึก ถูกทอดทิ้งนะคะ การรู้สึกไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะ หรือแม้แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของการถกเถียงทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็ตาม ทำให้อีกคนหนึ่งนะคะ ถอยหลังที่จะเดินไปอยู่ในสเปซของตัวเองนั่นเอง นี่ก็คือนะคะในส่วนของกอง 12 นะคะ 12 ทีนี้เราลองไปดูว่าแล้วตัวเขาเป็นยังไงนะคะ พลังงานของตัวเขา ผู้ที่เลือกหมายเลข 12 เนี่ยนะคะ Finding the key Erotic imagination นะคะ แล้วก็ fresh start Make a decision คือเขาก็กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็เหมือนกับอย่างที่บอกแหละในความรักครั้งนี้นะคะ เป็นเรื่องของ choice นะคะ เขาอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนลงไปเหมือนกันนะคะ เขาพยายามหาทางอยู่ในตอนนี้นะ พยายามหาหนทางเนี่ย หากุญแจที่จะมาไขนะคะ วิธีแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนะ คือเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณให้มันแบบว่าเป็นในลักษณะที่มันสดใสหรือว่าที่มันหาทางออกได้ดีๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับแบบเขาก็ยังสับสนมึนงง ยังหาทางออกไม่เจอ หรือว่าอยู่ในช่วงระหว่างการที่มัน ตัดสินใจอยู่นั่นเอง แต่ในความรักครั้งนี้นะคะ ความรู้สึกที่ เขามีต่อคุณนะคะ มันจะเน้นไปในเรื่องราวของอีโรติกมากกว่านะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเรือนร่างร่างกายนะคะ ในเรื่องของเซ็กส์เรื่องอะไรแบบเนี้ยนะคะ มากกว่า นะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกผูกพันแหละ แต่เขาก็คือพยายามหาทางออกให้ดีที่สุดนะคะ กับเรื่องราวตรงนี้นะคะ นี้เราลองไปดูเพิ่มเติมนะคะ เขารู้สึกยังไงอีก หรือว่าอยากจะทำอะไรไหมกับความรักในครั้งเนี้ย ที่ได้ก็คือ Four of Swords สี่ดาบนะคะ Three of Swords นี่ไงมันเป็นเรื่องราวของความรักมากกว่าคนสองคนนะคะ แล้วมันก็แบบว่าค่อนข้างที่ก่อนหน้าก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ The Tower นะคะ มันก็พังลงไปเหมือนกันนะคะ เรื่องราวในครั้งนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะต่างคนต่างนิ่งเงียบ แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างคนไปโฟกัสในพยายามที่จะแบบอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเรียกว่าแบบ ถ้าเขาไม่ติดต่อมาก่อนเราก็ไม่ติดต่อไป ถ้าเขาไม่แคร์เรา เราก็จะไม่แคร์เขาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันมาจากสาเหตุจากความที่แบบเหมือนมันเจ็บปวดมาพอสมควรแล้วนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เลยอยู่ในช่วงของเหมือนกับ การที่พักฟื้นนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะ เขาก็รู้สึกเสียใจกับความรู้สึกที่มัน มีมากกว่าคนสองคนสามคนตรงนี้นะคะ เขาขอสเปซพื้นที่ของตัวเองสักพักหนึ่งดีกว่า อย่างน้อยก็แบบว่า หาทางออกหรือว่าทำจิตใจให้มันแบบว่าผ่อนคลายมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปคิดถึงในเรื่องของการเหตุการณ์ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเหนื่อยเกินไป สู้ อยู่เฉยๆในตอนนี้ก่อนดีกว่านั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับ คนที่เลือกหมายเลข 12 เขาคนนั้นนะคะสำหรับ เมสเซจที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ I feel totally lost and confused คือเขารู้สึกว่าเขาก็สูญเสียนะ สูญเสียแล้วก็สับสนมาก ๆ เลยในช่วงนี้นะคะ I think about contacting you every single day ก็คิดที่จะติดต่อคุณนะ คิดทุกวันเลยนะคะ ก็คือเขาคิดถึงคุณนั่นแหละ เขาถึงอยากจะติดต่อมา แต่ทีนี้เนี่ย มันคิดไปคิดมาแล้วเหมือนกับว่ามันก็เกิดความสับสน เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็เขารู้สึกเหมือนกับสูญเสียอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าจะติดต่อคุณมา เขาก็อาจจะสูญเสียอะไรบางอย่าง หรือว่าเขาอาจจะต้องสูญเสียนะคะ ความเป็นตัวตนไปก็ได้นะคะ ทีนี้ please forgive me for being immature เขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำอะไรที่มันแบบดูเหมือนเป็นเด็กหรือเป็นคนที่ยังไม่เติบโตพอนะคะ เขารู้สึกเสียใจแล้วอยากขอโทษคุณกับสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้ทำลงไป แล้วก็อาจจะเป็นการไม่ได้ให้เกียรติคุณมากพอ หรือว่าเหมือนกับการที่ว่าไม่ได้ดูแลคุณมากพออะไรก็ตาม เขาก็เสียใจกับตรงนี้นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูว่าแล้วเรานะคะ ในส่วนของตัวเราเนี่ยควรจะคิดหรือทำยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะสำหรับไพ่แนะนำ free yourself unrequited love นะคะแล้วก็ pay attention to the red flag โอเค ถ้าความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นในเรื่องราวของความรักทางเลือกจริง ๆ นะ แล้วก็แบบเหมือนกับเราต้องเข้าไปอยู่ในลักษณะของทางเลือกตัวเลือก เขาบอกให้ free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้บางทีมันก็ยากเหมือนกันนะคะ ที่จะแบบว่าไปต่อหรือว่าสมหวังแบบเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันก็มีสัญญาณเตือนมาหลายครั้งแล้วนะคะ หรือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่จะบอกว่า ความรักครั้งนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ความรักที่โอเคสำหรับคุณมากพอนะ หรือว่าคุณอยู่ณตรงจุดจุดนี้ คุณอาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขมากนักนะคะ ก็อาจจะต้องลองปลดปล่อยตัวเองออกมาก่อน หรือว่าในช่วงนี้นะคะ ก็พยายามที่จะเป็นอิสระนะคะ กับความรักครั้งนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็คงจะไม่จำเป็นที่จะต้องติดต่อเขาไปก่อนนั่นเอง นี่ก็คือนะคะ หมายเลข 12 นะ ต่อไป deck สุดท้ายสำหรับครั้งนี้นะคะ หมายเลข 13 นะ Lucky Number มีใครเลือกหมายเลข 13 บ้างคะ ตอนนี้เราใช้ Spiral นะคะ มาดูสถานการณ์ความรักโดยรวมของครั้งนี้นะคะว่าเป็นยังไงมายังไงนะ ถึงได้ตอนนี้ไม่ได้คุยกันเนี่ยนะคะ Six of Pentacles มีคนรู้สึกถึงความที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือว่ามีคนที่ รู้สึกว่า เราทุ่มเทมากเกินไปกับความรักครั้งนี้ไหม ทุ่มเทมากแล้วไม่ได้รับอะไรกลับมานะคะ แล้วก็เป็นฝ่ายทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเทในเรื่องของความรักนะคะ ดูแลห่วงใยเอาใจใส่ทุกอย่าง แต่ว่ามันก็เป็นฝ่ายเราฝ่ายเดียวที่อาจจะทุ่มเทไปมากๆนะคะ ได้รับกลับมาเป็นส่วนที่น้อยนิด หรือว่าเป็นในส่วนของการเงิน บางคนก็ทุ่มเทในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ King of Cup นะคะ ด้วยหวังในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ มีการห่วงใยใส่ใจดูแลทุกอย่าง อาจจะมีในเรื่องของการเงินจริงๆแหละ นะคะ แล้วก็ กลายเป็นความรู้สึกที่เหมือนโดนทอดทิ้ง โดนทอดทิ้ง เหงา อ้างว้าง โดดเดี่ยว ว้าเหว่นะคะ แล้วก็ แต่มันมีสิ่งหนึ่งอะที่เหมือนยังยึดถือไว้อยู่นั่นก็คือความรักนั่นเองนะคะ เป็นความรักที่เหมือนแบบเขากับเราเป็นเนื้อคู่กัน เขากับเรานะคะ เคยมีความรักที่ดีต่อกัน อะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็เหมือนกับ เราก็อาจจะมีความรู้สึกได้แหละว่าเรายังรักกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจ เสียอกเสียใจ น้อยเนื้อน้อยใจมากกว่านะคะ ที่เหมือนโดนทอดทิ้งนะคะ ก็เลยแบบเหมือนกับน้อยอกน้อยใจก็เลยเฟดตัวออกมาอะไรประมาณนี้ มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็เลยเป็นการนิ่งเงียบ นะคะ นิ่งเงียบไม่ได้คุยกัน Four of Swords นะคะ สี่ดาบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเป็นระยะพักฟื้นใจ พักฟื้นความสัมพันธ์ก็ได้ ทีนี้นะคะ ลองไปดูตัวเขา พลังงานของตัวเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับผู้ที่เลือก 13 เขาคนนั้นนะคะ Inner Child <coughs> Perfect Balance นะคะ แล้วก็ Bad Attitude สำหรับในตัวตนของเขาเนี่ยนะคะ บางที ปัญหาต่างๆ นานาทั้งหมดทั้งมวลในความรักมันอาจจะมาจากเรื่องราวในวัยเด็กของเขานะคะ เหมือนกับปมในวัยเด็ก ปมในวัยเด็กของเขาเนี่ย บางทีอาจจะ คือเขาอาจจะต้องการความรักนะคะ ความอบอุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่มันหรือปมประเด็นอะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณกับเขามันเลยไม่ balance กันนั่นเอง มีคนให้แล้วก็มีคนอยากที่จะรับฝ่ายเดียวอะไรก็ตามนะคะ แต่มันเหมือนเขาได้พยายามแล้วนะคะ พยายามที่จะทำให้มันแบบ balance แล้ว แต่ด้วยเนี่ยบางทีมันด้วย attitude ที่ไม่ค่อยดีทัศนคติอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาอาจจะคิดลบนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีกับความรัก หรือว่าอะไรก็ตามทำให้พฤติกรรมของเขาเนี่ยนะคะ ทั้งที่รักแต่ว่ามันอาจจะเบี่ยงเบนไปแสดงออกอีกอย่าง หรืออะไรก็ตามเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้าง นะคะ แล้วเขาอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ สำหรับเขาคนนั้นนะคะ เขารู้สึกอย่างไร โอ้ เขาก็รู้สึกเหงาอ้างว้างนะคะ Five of Pentacles ตกลง เขาก็เหงาอ้างว้างมากๆเลยนะคะ Three of Cups อยากที่จะมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกับคุณ Ace of Pentacles อยากที่จะมาเริ่มใหม่กับคุณนะคะ Knight of Swords นะ แล้วก็ Three of Swords คือค่อนข้างรู้สึกเสียอกเสียใจนะคะ แล้วก็แต่มันมีความบางทีมันมีความโกรธความโมโหอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะคือมีการเคยพูดจาไม่ดีใส่กันนะก็เลยมีความโกรธกับคำพูดนั้นอยู่ก็ได้นะคะ ในความรักครั้งนี้อาจจะเป็นในเรื่องของมี มากกว่าคนสองคนในความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ แต่ในตอนนี้ดูเหมือนเขาค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะคะ ย่ำแย่ทั้ง ในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ ที่แบบว่า สูญเสียเสียอกเสียใจย่ำแย่แล้วนอกจากนี้ยังเป็นสภาวะด้านการเงินด้วยนะคะ การเงินที่ดูติดขัด มากๆเลยนะคะ เสียใจย่ำแย่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะในช่วงนี้ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วเขา เราควรจะทำยังไงกับความรักเดี๋ยวเราลืมในเรื่องของข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณไปนะคะ3ใบนะคะ การ์ดข้อความ message ที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ I don't have enough courage to face my fear เขาไม่ค่อยกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวนะคะ หรือว่าแม้แต่จะเผชิญหน้ากับคุณ เขารู้สึกกลัวว่า ไม่ค่อยกล้าพอนะคะ I feel totally lost and confused รู้สึกว่า สูญเสียแล้วก็สับสนมากมายนะคะ ตอนนี้นั่นอย่างที่บอกแหละ เขาเกิดภาวะที่มันปัญหาถาโถมนะคะ รู้สึกว่า สูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิต นะคะ แล้วก็สับสนหัวจิตหัวใจมากมายเลยในช่วงนี้ ที่เขาอยากบอกคุณนะคะ I never want us to end จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากให้ ความรักนะคะ ของทั้งสองคนต้องถึงจุดจบหรือว่าเลิกลากันไปนะคะ ในตอนนี้ เขายังไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็ไม่เคยคิดต้องการที่จะแบบจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ลงเลย นะ ทีนี้เราลองไปดูว่าแล้ว เราควรจะทำยังไงดี ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ว่าเราจะทำไงกับความรัก ในครั้งนี้ดีนะคะ passion คุณยังมี passion กับเขาอยู่หรอคะ Let your friends help you ลองให้คนอื่นช่วยก็ได้นะคะ บางทีมันอาจจะ ถ้ายังแก้ไขกันได้ก็อาจจะทำให้สามารถที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ แต่ถ้ามันยากเกินจะเยียวยานะคะ เหมือนกับแบบว่า new love บางทีก็อาจจะต้อง เริ่มต้นใหม่กับตัวเองหรือว่าไปเจอคนใหม่ๆไปเลย น่าจะดีกว่า การที่ยากเกินจะเยียวยาคืออะไรนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะยังมีในเรื่องราวของความรักอยู่นะ บางครั้งคุณ เหมือนคุณ ลึกๆคุณอาจจะอยากที่จะไปต่อหรือให้อภัยนะคะ ทั้งๆที่เหนื่อยหนักหนาสาหัสนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ลองดูนะคะว่าเรารับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าความผิดที่ คือพอที่จะให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าอันนั้นมันเกินจะเยียวยาแล้วบางทีการเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของ Pick a Deck ในวันนี้นะคะ นี่ก็คือช่องทางในการติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้นะคะ ที่ Line Better English สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสียดึงดูด Nillaya Charming Secret Attraction นี่ก็จะเป็น ครีมน้ำหอมหน้าเมตตานะคะ ที่ช่วยให้ดึงดูดใครคนนั้นเข้ามาใกล้คุณนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ